สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ ธุรกิจการงานของชาวราศีเมถุนช่วงนี้เป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง ตำแหน่งตัวคุณตอนนี้เป็นอย่างไร The World The World คืออะไร มีความสุขพอใจกับงานที่ทำ เพราะมีความสุขความพอใจกับการทำงาน มีความสุข มีความพอใจดี การงานตอนนี้ ตัวคุณเองค่อนข้างจะมีความสุข เพราะ The World เป็นไพ่ที่แทน ความรู้ความสามารถ ความสุขที่คุณได้รับจากการทำงาน ถ้าแปลแบบภาษาง่ายๆก็ชิลๆสบายๆ ตอนนี้อยู่ตัวแล้ว อยู่ในระดับแบบอยู่ตัวแล้ว ตั้งตัวได้ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับตัวเอง เรื่อยๆเรื่อยๆสบายๆ นะครับ เมถุนตอนนี้นะ ค่อนข้าง ค่อนข้างจะมีความสุขกับการทำงานดีอยู่ เรามาดูต่อว่าสภาพแวดล้อมเป็นอย่างไร เหมาะกับการทำงาน เหมาะกับการลงทุนการค้าการขายไหม สภาพแวดล้อม ทำอะไรก็ชนะ ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จ มันมีผลประโยชน์ที่ลงตัว หกไม้ประสบความสำเร็จ เป็นที่น่าพอใจ ทุกอย่างมันโอเคมันควบคุมได้ ความสำเร็จของงานเราควบคุมได้เป็นที่น่าพอใจ เพราะฉะนั้นสองใบนี้คุณภาพของไพ่ออกมาค่อนข้างดีนะ ตัวคุณก็พอมีความสุขการงานก็ราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร จัดการได้ทุกอย่างลงตัว ทีนี้เรามาดูในเรื่องของบริวารเครื่องมือเครื่องใช้ ลูกน้องลูกจ้างเป็นยังไง เรามาดูซิ support เรามาดูพวกฝ่าย support กัน เปลี่ยนแปลง ลูกน้องมีแบบว่าเข้าเข้าออกออกเยอะ เข้าเข้าออกออก มีการเปลี่ยนแปลงลูกน้องหน้าใหม่ๆเกิดขึ้น ลูกน้องบางคนมีการเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ การเข้าเข้าออกออก เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเครื่องไม้มือเครื่องมือใหม่ๆเข้ามา Wheel of Fortune มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงาน เห็นไหมเป็นเรื่องของการเปลี่ยนงาน ตำแหน่ง ลูกน้องลูกจ้างเพื่อนร่วมงานมีการ ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าที่ มันแปลได้สองแบบหนึ่งเปลี่ยนงานไปเลย อ่าคือลูกน้องลูกจ้างพนักงานเพื่อนร่วมงานนะลาออกกันเยอะ กับอันที่สองคือมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงาน ปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนหน้าที่ เครื่องมือเครื่องใช้ก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรอะไรไปหลายอย่าง อาจจะเป็นการอัปเดตเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์นะ ในตัวคุณเองส่วนส่วนที่ผมมองเนี่ย Wheel of Fortune ในในตำแหน่งของ บริวารเครื่องมือเครื่องใช้ ตัวคุณเอง กำลังมีการเปลี่ยนเครื่องมือใหม่ๆเปลี่ยนโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนรถใหม่เปลี่ยนเครื่องจักรเปลี่ยนอุปกรณ์ อะไรที่มันเก่าล้าหลังหรือมันไปต่อไม่ได้หรือมันมีปัญหาคุณก็จัดการ เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่า ไพ่สองใบนี่มันมาดีแล้วนะคือ The World กับหกไม้ พอทุกอย่างดีขึ้นการเงินการทองของคุณก็ดีขึ้นด้วย พอคุณมีเงินมีทองคุณก็อัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ อย่างนี้เป็นต้นได้แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ของลูกน้องลูกจ้างเพื่อนร่วมงานปรับเปลี่ยนตำแหน่งกันยกใหญ่ อาจจะเป็นเพราะว่าหกไม้มันมีความสำเร็จมาแล้วมีความดีความชอบมาแล้วทุกคนก็ได้ ได้รับผลตอบแทนตอนนี้คุณอาจจะกำลังตอบแทนลูกน้องบางคนบางท่านให้อั่งเปา บางคนบางท่านให้ ให้เงินเดือนเพิ่มให้เงินพิเศษอะไรประมาณนี้นะครับเกี่ยวข้องกับตรงนี้นะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เปลี่ยนแปลงนั้นไปในทางที่ดีไปในทิศทางที่ดี โอเคนะครับทีนี้เรามาดูในใบที่สี่ ใบที่สี่บอกว่า คนที่จะสนับสนุนเป็นอย่างไร สามไม้ สามไม้เกี่ยวกับลูกค้าคู่สัญญาคนสนับสนุนคนอุปถัมภ์ เป็นอย่างไรสามไม้บ่งบอกว่า ต้องเฝ้าติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดสามไม้ปล่อยมือไม่ได้เราต้องดูแลเราต้อง take care ต้องเอาใจใส่ ลูกค้าผู้ผู้สนับสนุนแล้วก็ผู้อุปถัมภ์ คนที่จะมาสนับสนุนเราลูกค้าเราเราต้องดูแลอย่างใกล้ชิด นะครับสามไม้ มันเป็นเรื่องของการ ดูแล take care เป็นเรื่องของการเอาใจใส่แบบวางมือไม่ได้ยังปล่อยมือไม่ได้ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดต้องเฝ้าติดตามเฝ้าคอยดู โอเคเพราะเพราะฉะนั้นธุรกิจการค้าธุรกิจการงานคนที่มา support เรา คนที่มา support เราลูกค้าคู่สัญญาผู้สนับสนุนผู้อุปถัมภ์ เราต้องให้ความสำคัญให้ความดูแล อย่างใกล้ชิดด้วยนะอ่าเขาถึงจะดูแลเขาถึงจะรักเราเขาถึงจะ เอาใจใส่เราไปนานๆเพราะฉะนั้นลูกค้าบางทีคุณอาจจะมีการแบบเดินทางไปเยี่ยมเยียนลูกค้าบ้าง ไถ่ถามลูกค้าบ้างพูดคุยกับลูกค้าบ้าง นะครับโอเคละมันเป็นเรื่องของ ความใกล้ใกล้ชิดสนิทสนมเป็นการ take care ลูกค้า นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของ การงานของคุณตอนนี้มีโชคไหม ใบที่ห้าคุณมีโชคจากงานไหมช่วงนี้ มีเรื่องให้ต้องตั้งมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอีกแล้ว ราชินีดาบ ถามอยู่ในตำแหน่งโชคลาภ มีความเด็ดขาดในการจัดการกับปัญหา ก็อาจจะมีคนมาช่วยมามีคนมาช่วยในการจัดการกับปัญหาต่างๆ อ่า ถือว่ามีคนช่วยดูแล มีโชคไหมมีโชคในเรื่องของการตัดสินใจ มีคนเข้ามาช่วยงานมีคนให้ความช่วยเหลือ ในการที่เราจะตัดสินใจทำอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ราศีเมถุน โชค มาจากการตัดสินใจ อ่าถ้าตัดสินใจดี มันก็ดีอยู่แล้วแล้วถ้าตัดสินใจไม่ดีล่ะไม่ใช่นะ มีคนมาช่วยมีคนมาช่วยในการตัดสินใจจะทำให้การตัดสินใจนั้นราบรื่น ง่าย อุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นสบายๆครับมีคนมาช่วยเคลียร์ อ่าอย่างนี้ happy ไหมมีโชคนะมีคนมาค่อยมีคนมาคอยเคลียร์ปัญหาต่างๆให้กับเรานะครับสรุปแล้ว ธุรกิจการงานของคุณนะครับในช่วงนี้ภาพรวม มันมีเรื่องของข้อสัญญาข้อตกลงข้อผูกมัด อ่าทุกเพราะฉะนั้นการงานของคุณตอนนี้มันเป็นไปตามข้อตกลงเป็นไปตามสัญญาไปตามข้อผูกมัด เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้เหตุและผลในการทำงานมันจะใช้อารมณ์ในการทำงานไม่ได้นะครับ อย่าพลาดนะอย่าพลาดอ่า ให้ดูข้อกฎหมายข้อสัญญาเอกสาร อะไรพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเรื่องของแง่ของความยุติธรรมเรื่องของ กฎหมายเรื่องของ สัญญิงสัญญาอะไรพวกนี้เราต้องดูให้ละเอียดนะครับเอกสารงานงานเอกสารงานสัญญา อันนี้เราต้องรัดกุมนะครับผมไพ่ก็บอกมาประมาณนี้นะในเรื่องของข้อสัญญาจะต้องมีการรับรัดกุมนิดหนึ่งราชินีดาบจัสติกถ้าขึ้นคู่กันเนี่ยคือให้ตรวจสอบให้ดีในเรื่องของ สัญญา ข้อความ เอกสาร งานกฎหมาย นะครับผมอันนี้พลาดไม่ได้เลยนะราศีมิถุนนะครับอาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาเรื่องของการทำเอกสารผูกมัดหรือว่ามีข้อสัญญาเข้ามามีใบออเดอร์เข้ามาอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับผม โอเคจบแล้วนะครับกับชาวราศีเมถุนนะ ผมว่าภาพรวมแล้วงาน มันไปอย่างราบรื่นปกติ งานดีเงินเด่น เพราะว่ามันมีเรื่องของชัยชนะเรื่องของความสำเร็จมาเพราะฉะนั้นการเงินมันก็ต้องสำเร็จด้วย สิ่งที่ต้องระวังของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงต่างๆต้องดูให้ชัดเจนนะครับดูให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับโอเคจบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ